ถ่ายครั้งก่อนไปถ่ายตอนต้มนะครับ ตอนนี้เป็นตอนแกะนะครับเนี่ย ลูกฝักเล็กๆนี่ต้องหักสามนะครับนี่ โอ้ยขัดใจเหลือเกินนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ พระอาจารย์วาดนะครับที่ วัดเก่ากุงนี่นะครับบ้านพลแพงนี่นะครับนี่ เป็นหมู่บ้านเก่านะครับก็เลยเรียกวัดเก่ากุงนะครับ นำมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระอาจารย์ท่านก็คงจะเห็นความเป็นไปนะครับ ของพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อว่าอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ ได้ยิน แม่ชีนะครับให้ข้อมูลว่า ภรรยาของพ่อกำนันนะครับประคองเวชพันธ์นะครับ เป็นคนนำมาถวายนะครับแต่มาวัด เป็นข้าวโพดของวัดเก่ากุงนะครับนี่ กำลังลุ้นเลยนะครับว่าจะได้กี่รูปละกี่ฝักนะครับ
ลูกละกี่เม็ด
รูปละกี่เม็ดอันไปสับไว้แต่ตอนใดนี่บักม่วงนี่
แต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ
สับแล้วก็ใส่ถุงแช่ตู้ไว้ อัน
มาเฮ็ด
น้ำพริกน้ำปลาหวานนี่เฮ็ดแล้วบ่นี่
บ่บ่มีบ่มีให้น้ำพริกด้วยค่ะนี่มันเป็นมะม่วงมันค่ะ
เอามาสิเข้ากันละวันนี้ มันเฮ็ดบ่ทัน
ฉันเลยค่ะ
เฮ็ดบ่ทัน
ไม่ต้องฉันกับน้ำจิ้มมันก็อร่อยมะม่วงนี้
นี่นะครับ
มันไม่เปรี้ยวค่ะมัน
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงอร่อยหรือว่าทำไม่ทันกันแน่นะครับคนอยู่ นะครับวนไปวนมาอยู่นี้นะครับแม่ชีกิบนวลแย้มนะครับ
มันสองอย่าง สองอย่าง ไม่ทานค่ะ
เด้อนะครับทั้งมะม่วงทั้งอะไรนะครับนี่
น้ำจิ้มไม่มีค่ะมะม่วงนี้ไม่มีน้ำจิ้ม
นะครับพอมาอยู่ถ่ายภาพที่โรงครัวบ่อยก็เลยเห็นความเป็นไปนะครับแต่ละแผนกแต่ละแผนกนะครับไม่เหมือนกันนะครับบางแผนกก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งบางแผนกก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ แค่จะเปิดฝาน้ำมันก็เต็มที่แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ <laughs> ถ้าเปิดไม่ได้นี่ไม่ได้ฉันแน่ๆพระนะครับ
ถังน้ำมันนี่มันเปิดยากแต่น้อยตั้งแต่กี้ทอดทอดกล้วยแขก กับแม่ที่อ้ำนี่แหละค่ะ งมซอยกัน
เคยเห็นน้ำกันเตรียม
แม่
มันต้องมีประสบการณ์นะครับ
ไปหาแนวมา
กับผมประจำภาพนี่ไปลองจับดูแล้วนะครับไม่ไม่
กระดิกเลย
ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับอาศัยกำลังของผู้บำเพ็ญตนนะครับพ่อขาวนะครับก็เหมือนเดิมอีกนะครับแม่ชีเขาก็เลยเอาไขควงนะครับ พร้อมด้วยค้อนนะครับมาตอกนะครับปรากฏว่าสู้ ไขควงไม่ได้นะครับนี่
ไม่ได้ต้องสอยเลย
ประสบการณ์นี่สำคัญนะครับ เด้อนะครับโบราณท่านกล่าวไว้คนอีสานนะครับสิบผู้หูกับบ่คอผู้เคยนะครับสิบลูกเขยก็ไม่สู้พ่อตานะครับ